เขาเรียกว่าไม่หล่อแต่ว่าเร้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะ ว่าชีวิตแบบส่วนตัวส่วนตัวของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปดูซิว่าเอ๊ะร็อกร็อกหนักๆแบบนี้เนี่ยเขาจะมีชีวิตแบบสบายๆแบบไหนยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่อู่รถมอเตอร์ไซค์ที่เวลาว่างๆแล้วผมจะมานะครับ อู่ก็อยู่แถวบ้านนะครับชอบมอเตอร์ไซค์มาตั้งนานแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูรถดีกว่าครับที่เจ้าของร้านครับเขาเห็นหน้าอะไรครับ แอนฟิลครับ อันนี้ครับ รถมี sidecar ด้วยเป็นรถ สองสูบครับ ก็แรงดีครับคันนี้ นี่ MZ อันนี้รถเยอรมันนะครับ
เอากันอย่างนี้ใช่ไหมต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหม เหมือนคนโรคจิตที่ใครพูดไม่ฟัง
ที่เรียงอยู่ในนี้คือปกติก็จริงๆมันก็เป็นของผมหมดแหละครับคือถ้าผมอยากให้มันเป็นของผมเนี่ยผมก็จะขี่มันครับกลับบ้านทำให้คนแถวนี้งงว่า ผมมีมอเตอร์ไซค์กี่คันแต่สุดยอดจริงๆรถของผมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ คันสีทองนู่นนะครับ <laughs> ถ่ายไกลๆก็อาย
ตกหลุมรักจริงๆ
ทำอะไรไม่ได้นอกจาก จอดให้ฝุ่นเกาะเฉยๆครับ
ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันไม่เจียมตัว
ปกติวันว่างผมนะครับ ก็เขียนอะไรไป เล่นๆนะครับบางทีก็ มาเขียนก็เป็นการ์ตูนอะไรอย่างนี้เป็นการ์ตูนเป็นเรื่องไป เขียนเรื่องเกี่ยวกับ ในเพลงของ Big Ass นะครับเพลงนาหนีไฟเนี่ยครับปกติเวลาอยู่บนรถตู้หรือว่าบางทีไปทัวร์อะไรเงี้ยครับก็จะมีนั่งสเก็ตงานอะไรไปเรื่อยอาจเป็นรายได้เสริมได้ หลังจากการเล่นดนตรีแล้วก็อาจจะหารายได้เสริมด้วยการเขียนการ์ตูนเงี้ยครับ ถ้ามีใครสนใจนะครับ
ก็ กำลังนั่งเล่นกีตาร์ไปเรื่อยครับเพื่อจะได้เพลงใหม่ๆครับ วันว่างของผมซึ่งไม่ค่อยจะมีเนี่ยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะนั่งดู คอนเสิร์ตต่างๆครับแล้วก็นั่งฟังเพลงครับ สมมติถ้าเราได้ดนตรีเสร็จแล้วก็จะร้องกันตรงนี้เลยครับ คนชอบนึกว่า บ้านผมเป็นห้องอัดดีๆอะไรเงี้ยจริงๆแล้วนะ มันไม่ใช่เลยครับมัน กระจอกกระจอกครับ ส่วนใหญ่ชีวิตผมก็จะมีแค่นี้ครับฟังเพลงแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเพลงครับ
ช่วงนี้กำลังเห่อเลี้ยงหลานอยู่ครับ นี่ตั้งโอตั้งโอ แม่เขาชื่อผักกาด ลูกออกมาชื่อถั่วงอกขึ้นช่าย ผักบุ้งจำยังไม่หมดเลย7 ตัว
เธอเหนื่อยไหม ที่ทนกับคนไม่เอาทาน
เดี๋ยวกินน้ำเงี้ยวกัน
ในใจ
เพื่อนเยอะครับ หลังๆนี่เก็บค่าบุฟเฟ่ต์แล้วเพราะว่า จัดทีไรก็ขาดทุนทุกที
โอ้โห นี่นะครับ
ลองชิมดูครับลองชิมน้ำเงี้ยวครับ
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที
ครับก็นี้ก็เป็นวันว่างของผมนะครับก็ไม่มีอะไรครับก็เรามาออกกำลังกายทุก ส่วนมากจะเป็นทุกวันอาทิตย์ครับ ชื่อทีมของผมก็ชื่อทีมเรียกทีมอะไรครับปูปลาร้าครับปูปลาร้าจะประกอบด้วยพวกเรานะครับบิ๊กแอสทั้งหมดแล้วก็ลาบานูนแล้วก็มีตูนบอดี้สแลม
โอ้ดูการครองบอลครับ ยิงเลย
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป
ซอฟๆนะเขาก็เก๋ไก๋อยู่
ใช่ไหมคะ
ก็เป็นวันนี้นะคะวันที่ทั้ง 5 หนุ่มวง Big Ass เนี่ยนะคะได้ฝ่าฟันอุปสรรคมานะคะตลอดระยะเวลา 7 ปีเลยนะคะที่อยู่ถนนสายดนตรีแห่งนี้นะคะด้วยแรงกายแรงใจล้วนๆเลยนะคะ
สำหรับรายการแอนนัทในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ Big Ass ทุกคนเลยนะคะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จเป็นที่ชื่นชอบกับแฟนๆไปตลอดนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ